หลายคนกำลังมองหาทำเลอยู่ใช่ไหมคะว่าเราจะมีทำเลแบบไหนบ้างที่จะมาลงทุนล้างรถหยอดเหรียญแบบนี้ได้นะคะวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแนะนำกัน ที่ที่1นะคะแบบแรกเลยก็เป็นพวกปั๊มน้ำมันเนาะเพราะว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามีรถเยอะอยู่แล้วนะคะกับพวกปั๊มแก๊สก็จะต้องมีรถสัญจรเนี่ยเข้าไปมาเยอะอยู่แล้วถ้าเขามีพื้นที่ให้ว่างก็แนะนำจัดเลยค่ะแบบที่2ก็คือพวกที่ว่างสำหรับพวกร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะบางที่เนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ให้เช่าเนาะเป็นเคส by เคสอันเนี้ยแน่นอนว่าร้านสะดวกซื้อนะคะก่อนเขาจะเปิดในแต่ละที่แต่ละ shop เนี่ยเขาก็ต้องมีการสำรวจ area หมดแล้วใช่ไหมคะทำให้มั่นใจหรือการันตีได้แน่นอนว่าจะต้องมีคนมาใช้บริการที่ร้านสะดวกซื้อเขาเยอะแน่นอนเวลาที่เขามาร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่ก็จะไม่เดินมานะคะก็จะเอารถมาอันเนี้ยเราก็มั่นใจได้ว่าเป็นร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราไปขอเช่าที่กับเขาเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จะมีพื้นที่นะคะที่จะสามารถทำกำไรได้แน่นอนตรงนี้ที่ที่3ต่อมาก็คือเป็นพื้นที่ว่างในชุมชนนะคะเพราะว่าในชุมชนเนี่ยจะต้องมีรถสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่หรือว่าจะเป็นพวกพี่แก๊ปไรเดอร์ LINE MAN พวกนี้นะคะก็จะเป็นทำเลที่เหมาะมากๆยิ่งถ้ามีหอพักเยอะๆนะคะก็จะเหมาะกับการทำร้านล้างรถหยอดเหรียญประเภทนี้มากๆเลยคนที่อยู่แถวหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้เขาจะไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะรถสกปรกมาอะไรมาก็ไม่รู้จะไปล้างที่ไหนนะคะร้านล้างรถหยอดเหรียญก็แน่นอนว่าเป็นคำตอบทำเลที่4ต่อมาที่แนะนำเลยคือตลาดนะคะตลาดเนี่ยที่แนะนำเพราะอะไรรู้ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรถขนผักหรือว่ารถขนพวกอาหารสดนะคะเข้ามาเยอะแยะมากมายเขาก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดก่อนที่จะวนออกไปแล้วไปรับของใหม่เพื่อให้อาหารหรือว่าสิ่งที่เขามาส่งเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะจะต้องทำการล้างให้สะอาดก่อนในตัวกระบะคอกด้านหลังทำเลต่อไปนะคะทำเลที่5ก็แนะนำเป็นพื้นที่ที่เป็นของตัวเองแล้วติดถนนนะคะติดถนนในที่นี้คือไม่ใช่ถนนซูเปอร์ไฮเวย์ที่แบบมีแต่คนแบบวิ่งไปวิ่งมาอย่างเดียวไม่จอดแวะพักนะคะเป็นถนนแบบอาจจะเป็นถนนเส้นรองที่ไม่มีจุดแวะพักต่างๆหรือว่าอีกในทำเลนึงก็คือเป็นจุดที่มีรถติดมากๆตรงนี้ก็จะเพิ่มการมองเห็นแล้วก็อัตราการเข้ามาใช้บริการเนี่ยเยอะเหมือนกันเพราะรถมันติดไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็มาแวะล้างรถก่อนจะดีกว่านี่ก็เป็นทำเลคร่าวๆนะคะที่แนะนำสำหรับนักลงทุนเนาะถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาที่เช่าตรงไหนได้อีกมีไอเดียตรงไหนได้อีกสามารถทักเข้ามาปรึกษาหรือว่าส่ง location เข้ามาประเมินได้นะคะมีการประเมิน traffic ให้นะคะว่าการที่จะตั้งจุดล้างรถหยอดเหรียญตรงนี้มีคนเข้ามาใช้บริการเนี่ยจะมากจะน้อยขนาดไหนนะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนท่านใดไม่มีความรู้ก็สามารถส่งเข้ามาประเมินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ